สวัสดีครับผม พ้อกับฟางอินดี้คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้องมากินนี่แหละครับผม ข้าวปุ้นพี่น้อง ลุน้ำปลาแดก แซ่บๆ พริกผงเฮานี่แหละ หิวอยาก หิวแฮงพี่น้อง มื้อนี้หิวอีหลี ปุ้นทื่นโลหนึ่งโลด อย่าเว้าหลาย โลหนึ่ง ผักก็มีนี่แหละพี่น้อง สลัด มีแตงครับ มีถั่วครับ แล้วก็แตงโม แตงโมแดงๆ เลยพี่น้องนี่ เห็นบ่ แดงใจวายเลย ก่อนอื่นก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเนาะครับผม แล้วก็พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนครับผม ก็เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์คือเก่าแหละพี่น้อง บ่มีหยังดอก ส่ำนี้แหละ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ได้น้ำปลาแดกมาลุกับข้าวปุ้นพี่น้อง เอาง่ายๆ แต่ก็น่าจะแซ่บอยู่ดอก ไปครับพี่น้อง ทื่นโลดครับ เว้าหลาย โฆษณาหลาย เมื่อย จั่งใดพี่น้องก็มักถืกใจคือเก่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ เดี๋ยวมันสิอืด บ่แม่นหยังดอก เว้าโดนหลาย นี่อืดแล้วนี่ ชิมมันก่อนคำแรก โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง นัวแฮง หมุนเอาอย่างเดียวเลยพี่น้อง ม้วนเอาอย่างเดียวแล้วเนาะ นะครับ ตักทางล่างขึ้นมา ข้าวเที่ยงข้าวแลงรวมกันเลยพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง นัวแฮง น้ำมันไหลไปอยู่ทางล่าง บ่ปากบ่เว้าเลยเนาะ ทื่นอย่างเดียวยังวะ หิว ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ต้มน้ำปลาแดกแล้วก็ใส่กระชายหอมแดง แค่นั้นแหละ แล้วมาลุพริกผง กิน เอาแบบง่ายๆ แต่ว่าสุดยอด เหมือนเดิม แซ่บ <laughs> ผักงามๆ มาเสื่องไว้ เผ็ดแล้ว แตงโมก็หวานหวานพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งอยู่ กินข้าวปุ้นกับพริก เผ็ดๆ แล้วมากินแตงโมคือเผ็ดแฮงแท้พี่น้อง เผ็ดแฮงเลย ออกหูเลยนี่ ออกฮอดหูหับๆ เลย เสียงลมมาแล้วพี่น้อง ลมฝน แต่ก็บ่ฝน แล้งคือเก่าพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งสิมาบ่ เผ็ด ตาแจ้งหุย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  เผ็ดแล้วพี่น้อง หาเรื่องแล้วบัดนี้ หาเรื่องหยังพี่น้องฮู้บ่ หาเรื่องสิหนีแล้วเนาะ <laughs> อิ่มแล้วพี่น้อง เป็นจั่งใดครับพี่น้อง ถืกใจคลิปนี้บ่ครับ ถ้าถืกใจก็ตามเบิ่งกันยาวๆ เด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวถิ่มเว้าหนีปะจากกัน สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะ เดี๋ยวฟางอินดี้สิกลับไปตอบอยู่ดอก 3 มื้อ กลับไปเยี่ยม ก็สุดท้ายนี้ก็ฟางอินดี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ฟางอินดี้ด้วยครับผม ฟางอินดี้ก็บ่มีหยังสิตอบแทนหรอกครับ นอกจากคำว่าขอบคุณครับ แล้วก็หมู่ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเด้อครับ ให้กำลังใจฟางอินดี้หลายๆ เลย หมู่ยายลิน หมู่เจมั่ม ช่องมั่ม ช่องเจลิน ช่องยายลินจั่งซี้ ให้กำลังใจฟางอินดี้ตลอด หรือกับผู้บ่าวลาวที่อยู่สหรัฐนะครับ พ่อใหญ่หยังดอก ผมก็อ่านภาษาอังกฤษบ่ออกเนาะ บ่ฮู้จักชื่อลาวคือกัน <laughs> เอิ้นแต่พ่อใหญ่ลาวแหละ ลาวก็ให้กำลังใจผมดีแฮงครับ ฟางอินดี้ขอขอบคุณสู่ผู้สู่คนนะครับผม ขอบคุณครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ ไปเถาะแม่ อยู่เฮ็ดหยัง เย้ มีแต่มานั่งเบิ่งอยู่